สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้พี่อ๋อยจะมายำปลากระป๋องให้ทาน ไม่รู้จะทานอะไร พี่อ๋อยมีปลากระป๋อง ก็เลย อยากทาน นี่ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ อุ๊บ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเทใส่ลงไปเลยนะ ยำปลากระป๋องทานพอดีมีผัก อืม สักครู่นะ พอดีพี่อ๋อยมีเครื่องครบด้วย เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวอู้ เห็นไหมคะ โอเค พี่อ๋อยมี มีใบสะระแหน่ อ๋อ แล้วก็มีหอมแดง เห็นไหมพี่ใส่ พี่อ๋อยจะทำแบบว่าง่ายๆตามตามที่เราชอบเนาะ แล้วก็มีน้ำมะนาว พี่อ๋อยบีบไว้ละ น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวไปนิดนึง ใส่ไปสักหน่อยก่อนแล้วก็ชิม แล้ว พี่อ๋อยจะไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่นะ พี่อ๋อยก็เลยใช้พริกป่น เนาะ เนี่ยพี่อ๋อยใช้พริกป่นทาน เอาสัก ช้อนหนึ่งก็ได้ นี่พี่อ๋อยจะใช้พริกป่นเอาเนาะ บางคนถ้ามีพริกขี้หนูหั่นๆก็ได้นะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องคนให้มันแบบว่า นั่นเยอะ เนี่ยจะทานกับข้าวก็ได้ เนาะเนี่ย พี่อ๋อยจะตักให้ดู ก็คือยำง่ายๆเอง เห็นไหมคะ ตักให้ดู ทำง่ายๆคือ ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไร สักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะตัก ใส่จานให้ดู เห็นไหมคะ นี่ทำจานสวยๆไว้ให้แล้ว ยำปลากระป๋องนิดนึง เห็นไหมคะ มีผักพี่อ๋อยทานกับผัก นี่อันนี้คือกระป๋องเดียว เห็นไหมคะ นิดนึง เอาผักโรยนิดนึงก็ได้ พี่อ๋อยจะเอานี่ต้น เห็นไหมคะ วันนี้ทานยำง่ายๆกันเนาะ โอเค เห็นไหมคะ นี่ยำปลากระป๋องสไตล์พี่อ๋อยเนาะ โอเค รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ